ใช่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ดาราน้องดารา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บแม็กกรทัศน์ครับ
นัทณัฐสิทธิ์ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างไม่ค่อยได้เจอกันเลยค่ะ
อืม โอ้ยก็
ใช่ไม่ได้เจอกันเลยแต่ว่าแม็กนะเจอกันบ่อยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกับทุกคนเลย
ใช่เราก็ยัง สบายดีเหมือนเดิมแหละครับผมก็ทุกคนไม่ต้องคิดถึงไปไหนครับเอ้ยทุกคนไม่ต้องคิดถึงครับเราก็อยู่ดีเป็นอย่างนี้ยแหละครับ
ใช่ ครับ แต่ว่าพี่ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นโรคคิดถึงทุกคนครับแต่ว่าถ้าได้เจอทุกคนแล้วก็จะหายครับโรคเนี้ย
อุ้ยเรา อุ้ย ไม่
ใช
เออแต่วันนี้
่
เอาจริงผมก็ไอช่วงนี้ผมก็ไอคอกคอกแคกแคกอยู่
ก็ได้เจอนะ
ไออะไรเหรอครับ
I miss you ครับ
เอา
เออเห็นพรุ่งนี้แล้วเนาะ
อืม
fan meet
ใช่ครับ
เอ้ย
Two Worlds
ใช่โอ้จริงๆก็
ใช่ ตื่นเต้นนะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยแหละครับก็จะได้ถึงกับ
อืม
fan meet tour แล้วนะครับผมก็วันที่3 เนอะก็ตื่นเต้นมากครับเราก็เตรียมตัวกันมา
ใช่ อืม
แบบ
เมื่อคืนเราก็เพิ่งซ้อมกันมานะครับผมอย่างหนักหน่วง
ใช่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  ใช่ครับผมก็อยากจะให้มอบความสุขให้กับทุกคนความสนุกให้กับทุกคนนะครับผมใครที่มาได้รับชมนะครับก็อยากได้ให้ได้รับความสนุกแล้วก็ความประทับใจกลับไปนะครับผมใช่
อืม ใช่ครับ ใช่ครับก็ส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรก็กดได้อยู่นะครับผมผ่านทาง
ใช่ ครับ
Ticket Melon ได้เลยครับ
ใช่อยากให้มากันเยอะเลยเพราะว่าคิดถึงทุกคนมาก
ใช่เราแบบพร้อมโชว์ให้ทุกคนดูมากครับ
ครับ เฮ้ยพร้อมอะไรนะ
พร้อมจะโชว์ความสุข
ตะกี้ท่าอะไรตะกี้ท่าอะไร
เป็นไก่ย่างถูกเผาครับมันจะถูกไม้เสียบ
อ๋อโอเค
<laughs> ไม่
โอเคเสียบตัวซ้ายไม่ใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างไปมีต่างประเทศมา
อืม
ครับผมก็อุ้ยสนุกมาก
โอ้ยก็ ไปไทเปมาเนาะล่าสุด
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ได้เจอแฟนๆที่นู่นน่ารักมากครับก็ให้ได้รับการตอบรับที่ดีครับผมทุกคนแบบ enjoy มากๆครับก็
ใช่ อืม ใช่ครับ ถือว่าเป็นแบบว่า checkpoint แรกจุดหมายแรกที่เราไปแล้วก็ได้รับ
ใช่
energy บวกกลับมาครับผม
ใช่ครับผมก็หลังจากพรุ่งนี้เนอะที่ไทยแล้วที่สยามพิฆเนศนะครับผมก็
อืม อืม อ่าใช่
จะมีอีกหลายประเทศเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนใครที่ อยากให้ไปให้กำลังใจเราอยากไปเที่ยวก็ไปได้นะครับนี่อ้อนก่อนแต่ว่าพรุ่งนี้มาก่อนเลยนะครับ
อยากไปเที่ยวเหรอ อืม ใช่
เออ
ใช่พรุ่งนี้จองตัวครับ
ใช่
เออ
อืม
ครับ
ได้ข่าวเห็นแบบภาพการซุ่มซ้อมช่วงนี้หลายๆ
ใช่ครับ
อืม
คนแซวบอกว่าพี่แม็กไม่ได้เลี้ยงแค่น้องนัดอย่างเดียวจะต้องยังต้องเลี้ยงลิงอีกสามตัวด้วย
โอ
ลูกเยอะลูกเยอะ
้ คือเลี้ยงน้องนัทอะแม็กโอเคครับแต่ถ้าอีกสามคนมาแม็กเหนื่อยมากบอกเลยว่าแต่ละคนนี่คือซนมาก character ชัดแต่ละคนอ่ะก็คือแบบหยุ่มกันสุดๆครับ
เออ เออเป็นไงมาว่าหน่อยดีอยู่กันมานานแล้ว
ครับ
โอ้
เพราะตอนนี้หลายคนบอกว่าพี่เป็นพี่แม็กเป็นพ่อลูกอ่อนเลยนะ
อืม
<laughs> มีลูกๆคอยต้องเลี้ยง
อ่าก็
มีลูกติดมาเต็มเลยครับ
แต่ก่อนมีสองตอนนี้เพิ่มเป็นสี่
ใช่ฮะก็ปวดหัววุ่นวายดีครับผมแต่ว่าก็สนุกนะยิ่งสนิทมากขึ้นเนอะเขาก็แบบเหมือนกับ
มันก็ ใช่
เล่นเล่นกันมากขึ้นเหมือนกับว่าเราก็แบบเหมือนกล้าต่อปากต่อคำก็ทำให้ไม่เหงาดีสนุกดีครับผมแต่ว่าน้องๆเขาน่ารักน่ารักน่ารักครับแบบ
ได้เวลา อืม
ถึงเล่นกันเยอะแบบกวนกันมากกวนกันไปมาครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าแบบใช้คำพูดที่แบบอะไรน่ารักทุกคนเลยครับใช่ใช่แต่ดื้อจริงแต่ดื้อจริง
ใช่ เวลามาทำงานก็เหมือนได้แบบมานั่งเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆอย่างเงี้ยครับนั่งคุยกันเล่นกัน
ใช่ใช่ครับผมนี่ก็แบบไปรวมตัวกับพวกเขาด้วยไงแบบโอ้โหลุมแม็กคนเดียวเลย
อืม อ่า อุ้ย
เออ
ใช่
ไม่ก็
ถ้าเห็นว่าเดี๋ยวนี้สามคนนะเขาเป็นสมุนคุณเหรอ
แล้วแต่ครั้ง
น้องมา
อืม
เออ
ส้ม
เบบีมีสมุนแล้วเหรอตอนนี้
โอ้โห
ใช่เนี่ยเห็นแบบอุ้ยไปด้วยกันไปอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่เลยอยู่เอ้ยมาพร้อมกันได้ไงไปเป็นสมุนกันตอนไหนฮะ
โอ้ย ก็เป็นสมุนที่ทรยศผมได้ตลอดเวลาแล้วกัน เพราะบางจังหวะผมเองก็โดนแกล้งเหมือนเพราะงั้นเราห้ามไว้ใจใคร
ถูก <laughs> จริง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 
ใคร
นอกจากเรา
ใช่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 
ใครทรยศเราบ่อยสุดหมอกันปะ
กันเอง ครับ โอ้โหใช่ครับ
กันเนี่ยครับกันเลยครับ
เขามาจากสลิธีรินจริงๆครับคนเนี้ย
ใช่บอกเลยว่ากันนี่คือ
<laughs> สายเลือดแท้ของ เขา
มันพร้อมจะฉกเราตลอดเวลาเลยเหรอ
number one
โหยก็เขาเรียกว่า
ใช่
ไม่มีโอกาสแล้วกันครับ <laughs> เราเล่น
เมื่อมีจังหวะแม้กระทั่งแค่เสี้ยววิเขาก็สามารถแบบว่าโพร่งขึ้นมาได้ฮะในการที่จะแบบว่าขอให้ได้กวนนิดนึงนะครับผมแต่ว่าน่ารักดีครับ
ไม่ได้ ใช่ ได้ไปเป็นแบบสีสันหนึ่งของแบบว่าแก๊งครูของพวกเราครับ
สีสันสีสัน ใช่ครับ
อย่างไรวันก่อนอะแบบเขาบอกว่าพี่แม็กถอนหายใจเสียงดังมาก
enjoy อืม โอ้ยใครทำให้แม็กแบบนั้น
อ๋อจริงเหรอ <laughs> โอ้ยแบบไม่ตั้งใจให้มันเสียงดังนะใส่มาเสียงดังมาเองแหละ
อืม โอ้ย
เขาบอกว่าเลี้
<laughs> มันมาจากข้างใน
ยงน้องนัดไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าไหร่เจอความแบบวุ่นวายความวุ่นวาย
เออสงสัยจริงเพราะว่าปกติน้องนัทจะไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่จะเอ้ย
วุ่นวายจริงครับ ใช่
เออ
ไม่ถึงว่าจะไม่มีเสียงถอนหายใจอะไรเงี้ยแปลว่า
เออ
ครับ
น่าจะดื้ออยู่
เออ
ใช่แบบเห็นในไลฟ์เมื่อวานก็ทุกคนก็จะแบบว่าโอ้โหเป็นเหมือนเพื่อนมานั่งเมาส์กันแล้วก็แบบว่า
อืม
อยู่กันไปอยู่กันมาอะไรอย่างเงี้ยฮะสนุกดีครับสนุกดีแบบว่าโปสเตอร์เซ็นกันแป๊บเดียวเสร็จเลยครับใช่ใช่
อืม อ่าใช่ครับ <laughs> พอหยุ่มกันนี่คือเวลามันเลยผ่านไปเร็วมาก
ใช่ครับ
เออระหว่างทำงานกับเล่นกันอะไรใช้เวลาไปมากกว่ากัน
อืม อุ๊ย
โอ้ยเล่นฮะ
เอาจริงเอาเล่นแต่ว่าเวลาเราทำงานเราจริงจังนะ
ไม่ ทำงานจริงจังแต่ว่า
ครับ
ทำงานอ่ะแป๊บเดียวเล่นกันแบบนานกว่า
ใช่ อืม
จนต้องแบบว่าทุกคนมาเรามาทำงานกันให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาเล่นกันต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
อ่ะอย่างเดือนนี้ประเทศไทย
อืม
ครับ
เดือนหน้าจะไปไหนกันต่อ
แล้วก็มี
เดือนหน้าเราไปญี่ปุ่น
อ่า ใช่ใช่ต้นเดือนหน้าเลยครับญี่ปุ่นครับผมแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วก็บราซิลครับผม
ญี่ปุ่น ครับ ว่า
ใช่แล้วก็ฝากของ maxnat ด้วยก็จะเป็นเบอร์ลินครับผมที่เยอรมันครับใช่ครับใครสะดวกที่ไหนก็อยากให้ตามไปทุกที่เลย
อ่าใช่เหมือนบรา ใช่ครับบราซิลกับเบอร์ลินน่าจะอยู่ในเดือนตุลาคมครับส่วนกันยายนอุ้ย
พฤศจิพฤศจิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพฤศจิกา
ใช่ครับส่วน กันยาก็เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
เวียดนามญี่ปุ่น
ก็ใกล้ๆกันแหละตุลาพฤศจิก
ใช่ใกล้ๆกันติดๆกันห
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์
า
มดเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาให้แรงใจพวกเราเนอะก็ทำเต็มที่ทุกโชว์ครับแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนทุกโชว์เลยครับ
ใช่ อืม ใช่ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คู่เราจะต้องแบบว่าบินแบบเรียกว่าข้ามไปอีกซีกโลก
ใช่ใช่เป็นครั้งแรกที่แม็กออกจากเอเชียนะ
โหย ใช่ เอ
แต่น้องแม็กเคยไปแบบยุโรปแล้วแต่ครั้งนี้ไป South America ป่ะ
อ เคยไม่ ก็ไอครั้งแรกเอ้ยครั้งแรกที่นัดไปเยอรมันอ่ะแล้วก็ตอนที่นัดไลฟ์คุยกับพี่แม็กอยู่นะแต่ตอนนั้นพี่แม็กไม่ได้มา
อ๋อจริงเหรออ๋อ อ๋อใช่ใช่ที่ไม่ได้ไปเนอะที่ไปที่นัดไปแบบเยอรมันสวิตอะไรพวกนี้
ใช่ ที่ไปกับที่บ้านใช่ครับแต่รอบเนี้ย
ใช่ครับแต่รอบนี้เราไปแบบอเมริกาใต้อะบราซิลอะก็ตื่นเต้นมากๆครับแบบ
บราซิลด้วยเยอรมันด้วย
ใช่ครับก็เคยไปสอบถามแบบเพื่อนๆนะว่าไปบราซิลมาเป็นไงเขาบอกว่าอุ๊ยแฟนๆที่นั่นแบบ
อืม
joy มากครับก็คือแบบสนุกมากก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ไปนะครับทุกประเทศเลยครับผมใช่ครับ
อืม อืม คิดว่าน่าจะได้รับ
แล้วก็
energy ที่พุ่งพล่าน
ใช่ครับก็แต่อาจจะนั่งเครื่องบินกันแบบว่านานที่สุดในชีวิตก็ครั้งนี้แหละครับ
อืม
ไม่เป็นไรโนนั่งด้วยกันก็นั่งได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้องครับมีนั่งด้วยกันก็นั่งได้อยู่แล้วครับ
เออเราจะเตรียมเอาความน่ารักความหวานของเราไปสาดใส่เขาได้เลยว่า
ครับ อืมอืม
ใช่แล้ว
น้องนัดเตรียมความน่ารักอะไรไปโยนใส่คนที่นั่นบ้าง
เออ โหยความน่ารักเหรอ
นอกจากไมค์ที่ปลิวอันนั้น
เออ <laughs> อุ๊ยอันนั้นไม่น่าจะน่ารัก <laughs> อันนั้นจะน่าจะน่ากลัวครับ
ครับ
เออแต่ว่า คิดว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเยอะแยะครับกับเรียกว่าเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะต้องโชว์ให้ทุกคนดูให้แบบเต็มที่ที่สุดเรื่องของแบบกิจกรรมในงานหรือว่าโชว์ต่างๆเงี้ยเราก็ทำให้เต็มที่ทุกคนจะได้รับความสุขกลับไป
ครับ ครับ
อ่า
ครับ
ใช่แต่ energy เราแบบว่ามีแต่มากขึ้นมากขึ้นไม่มีตกแน่นอน่
อืม ใช ไม่ drop แน่นอนครับ
ใช่ครับ
อันนี้ขนความน่ารักพี่แม็กจะขนความหล่อไปขนาดไหน
เออ
ขนความหล่อไป ก็มีเท่าไหร่ขนไปให้หมดนะครับ
อืมเดี๋ยว
เออ
ใช่ครับ
มาดูว่ารอบนี้จะขนความหล่อหรือ
คือ ดึงออกมาทุกซอกกับมุมกระเป๋าฮะเพราะว่าแบบว่าตอนนี้มันก็ไม่รู้จะเหลืออยู่ตรงไหนแล้วบ้างฮะ
อ่า
ยังมีเหลือ
อืม
ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหม
อยู่ปะความหล่อ
ครับ
ยังมีความหล่อเหลืออยู่ไหม
ยังมีเหลืออยู่ไหม ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้
โอ้ย
มีอยู่มีอยู่
มีความหล่อแต่ตอนนี้แถมความล่ำมาด้วย
อ่า
เพราะว่า
ครับ
เขามันออกกำลังกายมากครับพี่แม็ก
ล่าสุดแบบมันก็มีแบบว่าเออแบบพี่แม็กก็แบบไปป้วนเปี้ยนแถวบ้านน้องนัดไปทำอะไรไปโปรโมทร้านชาเพื่อนหรือว่าไปส่งน้อง
อืม อืม มาจากไหนข่าวมาจากไหน
อ๋อ
หรือว่ามีใคร
ที่เราไปล่าสุด
cancel รถ
ครับ
กัน
ตู้หรือเปล่านะ
อ๋อ
หา
<laughs>
ใคร
ไม่ก็ไปเจอกันบ้างอะไรอย่างงี้ครับใช่
ไม่
เออ
มันก็ทุกอย่างมันก็มีจังหวะอะไรของมันแหละครับมันก็ไม่ได้แบบอยู่ๆก็ cancel อะไรอย่างงี้แต่หมายถึงว่าเรา
อ่ะสรุปนี่คือเราใช่ป่ะ
ฮะ ไม่ใช่เรา
เราคือคนนั้นใช่ไหม โปและนัด
ไม่พูดดีกว่า
อันนี้พี่ไม่รู้แล้ว
หนึ่ง
ไม่ผมก็ไม่รู้
นัด cancel รถตู้เหรอเพื่อให้พี่แม็กไปส่งเหรอ
ครับ ไม่มันคือแบบหมายถึงว่ามันก็ต้อง <laughs> มันก็ไปด้วย
เลือกหนึ่งคันเลือกได้หนึ่งคัน
ไปด้วยก็เอาก็ถ้ามันเลือกต้องเลือกหนึ่งคันไปกับคันพี่แม็กหรือคันรถตู้มันก็ไปกับพี่แม็กมันก็ดีกว่าอยู่แล้วมันไปด้วยกันมัน
แต่บ้านเขาอยู่อีกทางหนึ่งบ้านเราอยู่อีกทางนึงนะน้องนัด
แต่ก็กรุงเทพเหมือนกันนะ
ทุกอย่าง โอเคไหมครับกรุงเทพเหมือนกัน
<laughs>
กรุงเทพแต่มันคนละฝั่งเลยนะ
อืม ก็คนขับเขายังไม่ได้บ่นอะไรเลยคนขับเขายังไม่ได้
เออเว้ยดีพี่ผิดเหรอเออเสียใจอ่ะเบบี
อุ้ยไม่ก็ไม่อันนี้เราเอาตามคนขับไงเขายังไม่ได้แบบมีอะไรไง
หรือว่าเขาแบบหลอกเราไปโปรโมทร้านชาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เรา cancel รถตู้
เอ้ยเอาเหรอ จริงปะเนี่ย
ไม่หล่อไม่หล่อครับก็อยากให้กินของอร่อยครับก็เลยแบบพาไปอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ใช่
อืมชางุ่น
แต่บ้านเราอยู่ฝั่งนึงนะ
ใช่
อ๋อ
ไม่เราก็ไปบ้างไงเราก็ไปให้มันรอบๆหน่อยอะไรอย่างงี้
เออ
รอบไกลเหมือนกันนะ
ใช
แต่เขากลัวคน่แถวนู้นไม่เคยเห็นหน้า <laughs> ไม่เห็นหน้าเนอะ <laughs> ย้ายที่มา
หรอ
ครับอืม
ครับ
คนแถวไหนอะแถวบ้านเราเหรอ
ค่ะ
ครั้งหน้าจะสนใจมาแถวแถวนี้บ้างเปล่า
อ๋อเราสนใจมาเป็นคนบ้านเดียวกันปะล่ะ
เออชอบไปทางไหนล่ะ
ถามกลับ
อืมคนบ้านไกล
เอาไปทาง ซ้ายหรือไปทางขวาดี
โอ้ยก็
อะไรนะ
จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดี
อืม เขาว่าขวาหลายซ้ายดีนะครับ
ใช่ครับพี่อยู่ทางซ้ายรออยู่เสมอครับ
อุ้ย
เอ้ยซ้ายที่ไหนที่หัวใจหรือเปล่า
เออใช่ครับที่หน้าอกข้างซ้าย
อ่า
อุ้ยเนวชงเก่งมาก
แล้วข้างซ้ายมันมีอะไรหรอ
อ่า <laughs> นอกจากหัวใจแหละครับมีหัวใจครับ
ใช่มีหัวใจที่มีอยู่สี่ห้องครับ
ครับ
เออแล้วน้องนัดนั่งตรงไหนล่ะ
อืมไม่ได้ล็อกนะ
นั่นเหรอน่าจองหมดเลย
ริมหัวใจเลย <laughs> นั่งทับไป
<laughs> ลิ้น นั่งทับให้หมดทุกห้องจะทำตัวให้อ้วนที่สุดเพื่อไปจองทุกพื้นที่ในหัวใจครับผมนี่
เออ อ่ะก็ปิดกล้องไปด้วยอีกเรื่องหนึ่งสำหรับ Survivor เป็นไงบ้างถ่ายทำอย่างหนักหน่วง
อ๋อ อ๋อ
อืม
ใช่ครับก็เป็นการปิดกล้องไปที่แบบได้ประสบการณ์เยอะมากแล้วก็สนุกมากๆครับในการถ่ายทำ
อืม
Zomvivor เนอะเหมือนกับได้ประสบการณ์ใหม่แบบหลายอย่างเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รอชมกันนะครับก็บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะฮะแบบจากการที่เราได้ถ่ายทำกันแล้วรู้
ใช่ อืม
สัมผัสได้ถึงความสนุกนะครับทุกคนรอชมกันได้เลยครับ
ใช่ครับ บอกเลยว่า
อ่า
Zomvivor นี่เป็นซีรีส์อีกเรื่องที่แบบเราใช้เงินในการลงทุนค่อนข้างสูงมากๆด้วยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ production หรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยอยากให้ทุกคนรอติดตามคิดว่าสนุกแน่นอนครับ ก็ฝากด้วยครับซีรีส์ซอมบี้เรื่องแรกๆของประเทศไทยครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับผม
ได้โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะ
อืม